บทวิทยุรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่สองเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องการแปรรูปไข่ขาวจากไข่เป็ด บทวิทยุโดยหทัยรัตน์ ศรีสุภะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ค่ะรายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายการของเราก็เป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองโดยมีดิฉันหทัยรัตน์ ศรีสุภาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะไข่นะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่นิยมบริโภคกันในทุกครัวเรือนเลยนะคะไข่ที่มีการนำมาบริโภคในประเทศไทยมากที่สุดก็คือไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ด ไปจนถึงไข่นกกระทาค่ะโดยนำมาบริโภคสดหรือว่าจะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆไข่ไม่เพียงแต่จะเป็นอาหารสำคัญของมนุษย์เราเท่านั้นนะคะคุณสมบัติหลายอย่างของไข่ยังช่วยในการทำให้อาหารหรือว่าขนมต่างๆ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์นั้นดูน่าบริโภคมากยิ่งขึ้นอาหารที่มีไข่เป็นส่วนผสมจะมีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็ยังมีเนื้อสัมผัสที่นิ่มละเอียดขนมที่นิยมใช้ไข่มาเป็นส่วนผสมนะคะก็อย่างเช่นพวกขนมเค้กโดนัทไอศครีมน้ำสลัดมายองเนสขนมพายหรือว่าพุดดิ้งค่ะ ส่วนในขนมหวานแบบไทยๆก็มีเหมือนกันนะคะก็ได้แก่พวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็ขนมหม้อแกง ส่วนการ ทำผลิตภัณฑ์จากไข่ทั้งเปลือกก็มีเหมือนกันนะคะอย่างที่รู้จักกันมานานแล้วก็อย่างเช่นการทำไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านั่นเองนอกจากนี้นะคะยังสามารถนำไข่มาเก็บรักษาในรูปของเนื้อไข่ก็คือไข่ขาวไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวผสมไข่แดงได้อีกวิธีการแปรรูปที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดก็คือการแช่เยือกแข็งค่ะแล้วก็การทำให้แห้งนะคะเพื่อป้อนเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมอาหารนอกจากนี้ก็ยังมีการนำไข่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอื่นๆอีกนะคะได้แก่ไข่ต้มหลอดใช้สำหรับเสิร์ฟในสลัดบาร์ตามร้านอาหารต่างๆซึ่งได้รับความนิยมมากค่ะเนื่องจากมีความสะดวกต่อการบริโภคไม่ต้องปอกเปลือกแล้วก็ประหยัดพลังงานในการหุงต้มอีกด้วยแถมยังง่ายต่อการบริโภคด้วยนะคะผลิตผลิตภัณฑ์นี้นะคะมีทั้งในรูปแบบที่มีไข่แดงอยู่แกนกลางโดยจะบรรจุอยู่ในไส้เทียมค่ะแล้วก็ใช้เทคนิคป้องกันการเกิดสีเขียว คล้ำในไข่แดงนะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกอย่างเช่นเต้าหู้หลอดที่ทำมาจากไข่นะคะ หรือว่าจะเป็นไข่นกกระทาบรรจุกระป๋องก็มีให้เห็นได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป คุณผู้ฟังคะ แต่ในปัจจุบันการบริโภคไข่ลดลง เนื่องจากมีข้อมูลชี้ว่าไข่แดงอาจจะมีคอเลสเตอรอลที่สูง ทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่มจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการบริโภคไข่แดงไป ในขณะที่ไข่ขาวก็เป็นอาหารที่ประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็โปรตีนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งไม่มีปัญหาของเรื่องเรื่องของคอเลสเตอรอลเลย แล้วก็ยังมีไขมันต่ำ เหมาะกับผู้บริโภคที่ต้องการควบคุมการบริโภคไขมัน แล้วก็ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลอีกด้วย คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงหน้า ดิฉันจะมีคุณค่าทางอาหารที่มีอยู่ในเมนูไข่นะคะ ของใครหลายๆคน แล้วก็จะบอกด้วยค่ะว่าคุณค่าทางอาหารที่อยู่ในไข่นั้นมีสารพัดประโยชน์มากเลยนะคะ แต่ว่าอีกสักครู่กลับมาฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ฟังคะไข่เป็นอาหารโปรตีนที่บริโภคได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ดิฉันได้ลองจำแนกคุณค่าทางอาหารของไข่ตามสารอาหารที่เราจะได้รับออกมาได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือไข่มีโปรตีนอยู่มาก ทั้งในไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพแล้วก็ย่อยง่าย สองก็คือไข่มีไขมันอยู่มากในไข่แดงนะคะ ประกอบด้วยไขมันชนิดต่างๆ ก็คือไตรกลีเซอไรด์แล้วก็คอเลสเตอรอลค่ะ ชนิดแล้วก็ปริมาณของกรดไขมันในไข่นะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงได้ตามอาหารที่ใช้เลี้ยงไก่หรือเป็ดค่ะ สามก็คือน้ำนะคะที่อยู่ในไข่ทุกส่วนของไข่นะคะ จะมีปริมาณที่แตกต่างกัน โดยไข่ขาวจะมีน้ำมากกว่าไข่แดง แล้วก็ปริมาณน้ำที่ต่างกันนี้ทำให้การเคลื่อนที่ของน้ำจากไข่ขาวสู่ไข่แดงเมื่อเก็บไว้เป็นเวลานาน ไข่แดงจึงแบนแล้วก็ทำให้แตกง่าย สี่ก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ มีอยู่เพียงเล็กน้อยในไข่นะคะ ซึ่งจะอยู่ในรูปอิสระ ได้แก่พวกน้ำตาลกลูโคส แล้วก็รวมกับโปรตีนในรูปของไกลโคโปรตีนค่ะ ห้าก็คือแร่ธาตุที่สำคัญในไข่ก็ได้แก่ซัลเฟอร์ โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็เหล็กค่ะ ปริมาณของแร่ธาตุต่างๆนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมของสัตว์ ฤดูกาล อาหาร แล้วก็อายุค่ะ สุดท้ายไข่มีวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้ทุกชนิด ยกเว้นวิตามินซี แล้วก็วิตามินที่ละลายในไขมันก็คือวิตามิน A D E และ K ค่ะ โดยเฉพาะวิตามิน A และ D ซึ่งมีมากอยู่ในไข่แดงนะคะ คนไทยนิยมบริโภคขนมหวานจำพวกทองหยิบทองหยอดแล้วก็ฝอยทอง รวมไปถึงเม็ดขนุนที่ใช้ไข่แดงจากไข่เป็ดเป็นส่วนประกอบ แต่ขนมที่ทำจากไข่ขาวของไข่เป็ดจะได้รับความนิยมน้อยค่ะ การทำขนมเหล่านี้มีอยู่ทุกภูมิภาคนะคะ ที่มีการผลิตจนเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัด ก็ได้แก่อย่างที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี หรือว่าจะเป็นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพชรบุรีนะคะ และจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิบูลย์ กาญจนกุญชร อาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านก็ได้ทำการสำรวจพบว่าในไข่ขาวจากไข่เป็ดจะมีปริมาณการใช้ทำให้ผลิตภัณฑ์ขนมหวานของไทยน้อยกว่าไข่แดง ผู้ผลิตรายย่อยจึงทิ้งไข่ขาวหรือว่าขายไปในราคาถูก เลี่ยงมาใช้เนื้อไข่แดงจากโรงงานแยกเนื้อไข่ในการทำขนมหวานมากยิ่งขึ้น เช่นพวกทองหยิบทองหยอดแล้วก็ฝอยทองนะคะ จึงเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทิ้งไข่ขาวไป โดยที่ไม่สามารถนำทำอะไรได้เลย และก็ต่อไปนี้ก็จะมีคนมองเห็นคุณค่าของไข่ขาว โดยไม่ต้องทิ้งไปโดยไร้ประโยชน์แล้วนะคะ และผู้ที่มองเห็นปัญหาในเรื่องนี้แล้วก็นำข้อมูลมาทำการวิจัยให้ไข่ขาวกลับมามีค่าอีกครั้ง ก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิบูลย์ กาญจนกุญชรที่ท่านได้ทำการวิจัยเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มจากไข่ขาวของไข่เป็ดนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไข่ขาวของไข่เป็ดแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด คุณผู้ฟังของดิฉันที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวท่านใดที่มีสูตรเด็ดนะคะ ในการนำไข่มาปรุงอาหารก็นำมาบอกเล่าให้ดิฉันได้ฟังบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าดิฉันขอนำเมนูน่าอร่อยที่ได้จากไข่มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อน แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้น ในวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ของเรา ขอแปลงโฉมเป็นรายการอาหารสักหนึ่งวันนะคะ และเมนูจะชวนหิวสักแค่ไหน ช่วงหน้าได้ทราบกันแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้นะคะ เมนูชั้นหนึ่งของเราก็ได้มาจากการวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ ซึ่งได้นำไข่ขาวที่มักจะกลายเป็นของเหลือจากโรงงานทำขนม ให้กลายมาเป็นไข่ขาวจากไข่เป็ด ได้หลายเมนูด้วยกัน เมนูแรกที่จะขอแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เต้าหู้แผ่นที่ทำจากไข่ขาวนั่นเองค่ะการทำเต้าหู้แผ่นไข่ขาวอบแห้ง สามารถทำได้สองแบบนะคะ ก็คือไข่ขาวผสมกับไข่น้ำหรือผำแล้วก็ไข่ขาวแบบไข่ขาวล้วนนะคะ ก็ได้แก่ไข่น้ำหรือผำคือผำเป็น ชื่อเรียกทางภาคอีสานค่ะ เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งที่มีลักษณะสีเขียวคล้ายไข่ปลาเล็กๆ ขึ้นอยู่บริเวณผิวน้ำ โดยปกติไข่น้ำหรือผำนะคะ จะมีมากในแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่ไม่มีน้ำไหลเวียน แล้วก็เป็นพืชผักพื้นบ้านที่ชาวบ้านนิยมนำไปประกอบอาหาร อย่างเช่น การนำไปแกงต้มยำ เจียวหรือว่าผสมกับไข่ หรือว่าจะใส่เป็นส่วนประกอบของอาหารต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติอาหารให้มีความหอมมันอร่อยมากยิ่งขึ้น ได้ฟังแค่นี้ก็รู้สึกหิวๆกันมาแล้วใช่ไหมคะ แต่น่าเสียดายค่ะที่ในปัจจุบันไข่น้ำหรือผำกลายเป็นของหายากเนื่องจากแหล่งน้ำในธรรมชาติมีความสกปรก เน่าเสียหรืออาจจะมีสารเคมีตกค้างอยู่ จึงทำให้ไข่น้ำไม่สามารถเจริญเติบโตอยู่ได้ แต่หากเรานำไข่น้ำมาเพาะเลี้ยงก็จะได้ไข่น้ำที่สดสะอาดไว้ประกอบอาหาร แล้วก็ยังสามารถประกอบเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วยนะคะ และเราก็ได้พอรู้จักกับไข่น้ำหรือผำกันไว้บ้างแล้ว ต่อมาเราก็ถึงขั้นตอนลงมือเรียกน้ำย่อยให้ทำงานกันแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนวิธีการทำเมนูที่มีไข่น้ำเป็นส่วนผสม เริ่มด้วยการล้างไข่น้ำหรือผำให้สะอาดนะคะ ใส่ตะแกรงทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ จากน้ำจากนั้นนะคะก็นำไข่น้ำลวกในน้ำเดือดประมาณ สาม นาทีทิ้งให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไข่ขาว หนึ่งร้อย กรัม ผสมกับไข่น้ำ ห้าสิบ กรัมค่ะ เติมพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยคนให้เข้ากัน นำไปขึ้นรูปเป็นแผ่นด้วยเครื่องทำทองม้วน ตั้งไฟไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นก็ทำการลอกออก ตัดเป็นเส้นขนาดกว้าง ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ยาว ห้าถึงเจ็ด เซนค่ะ นำมามัดเป็นปม แล้วก็นำไปอบแห้งที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เป็นเวลา สาม ชั่วโมง ทิ้งไว้จนแห้งสนิทนะคะ และส่วนการทำเต้าหู้แผ่นไข่ขาวล้วน สามารถทำตามวิธีข้างต้นได้เลยค่ะ เพียงแต่ไม่ต้องใช้ไข่น้ำหรือผำเป็นส่วนผสมเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังคะ ไข่ขาวหรือว่าไข่เป็ดนะคะ มีโปรตีนเป็นองค์ประกอบหลัก แล้วก็มีไขมัน คาร์โบไฮเดรตน้อยค่ะ เหมาะที่จะเป็นอาหารของคนที่ดูแลเรื่องน้ำหนัก เมื่อนำมาพัฒนาเป็นเต้าหู้แผ่นอบแห้งก็จะได้ผลิตภัณฑ์ลักษณะคล้ายเต้าหู้แผ่น ถ้าเติมผักอย่างเช่น ไข่น้ำ ซึ่งเป็นผักพื้นบ้านทางภาคอีสานลงไป ก็จะได้วิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน แคลเซียม เหล็กนะคะ สามารถใช้ปรุงเป็นแกงจืดหรือว่าปรุงในลักษณะต่างๆได้ เนื่องจากมีการเปลี่ยนสีของผลิตภัณฑ์ทำให้อายุอาจจะมีการเก็บรักษาได้สั้นนะคะ จึงมีการเติมเบเกอร์ยีสต์ผงแห้งลงไปในไข่ขาวที่ระดับไม่น้อยกว่า ศูนย์จุด สามเปอร์เซ็นต์ หมักนานไว้ สาม ชั่วโมงค่ะ แล้วจึงนำไปขึ้นรูปเป็นแผ่น ตัดแล้วก็มัดเป็นเส้นปมให้ดูน่ารับประทาน จึงนำไปทำแห้งนะคะ บรรจุอยู่ในถุงโพลีโพลินีนค่ะ ซึ่งเป็นถุงพลาสติกที่ทนแรงกระแทกสูง ทนต่อการขีดข่วน ทนสารเคมี แล้วก็มีจุดอ่อนตัวสูงนะคะ มีความหนาแน่นต่ำ แล้วก็มีอุณหภูมิในการหลอมสูง จึงทำให้สามารถใช้งานที่อุณหภูมิสูงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็จะปิดผนึกเก็บไว้ได้นานถึง สาม เดือน โดยสีของผลิตภัณฑ์จะใกล้เคียงกับของที่ทำใหม่เลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ แล้วเราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าไข่ขาวจากไข่เป็ดเป็นสิ่งที่เหลือใช้จากผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมของขนมไทย อย่างเช่นการทำทองหยิบทองหยอด โดยร้านขนมไทยขนาดใหญ่จะมีปริมาณการใช้ไข่เป็ดประมาณ หนึ่งหมื่น ฟองต่อวันเลยนะคะ ส่วนร้านขนาดเล็กก็มีปริมาณการใช้ประมาณ สี่พัน ฟองต่อวัน แสดงให้เห็นถึงปริมาณไข่ขาวที่เหลือใช้เป็นจำนวนมาก ในด้านสมบัติของไข่ขาว ไข่ขาวจะมีสมบัติเป็นตัวยึดเกาะที่ดี สามารถยึดเกาะกับวัตถุดิบอื่นๆได้ดีค่ะ ส่วนในด้านคุณค่าทางอาหารก็คือเป็นแหล่งของโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกชนิด ไข่ขาวจะมีไขมันต่ำ แต่ว่ามีโปรตีนสูง สามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวอย่างเช่นทองม้วน ซึ่งในปกติจะใช้ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงรวมกัน ทำให้มีคอเลสเตอรอลจากไข่แดงอยู่สูงนะคะ ซึ่งแทนที่ด้วยไข่ขาวบางส่วน จะทำให้ทองม้วนที่ได้มีคอเลสเตอรอลลดลง ทำให้มีการบริโภคในกลุ่มผู้บริโภคที่กว้างขวางขึ้น แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ รับรองว่าช่วงหน้าดิฉันมีเมนูที่น่ารับประทาน แล้วก็อร่อยไม่แพ้เมนูนี้เลยค่ะ คุณผู้ฟังคะหลังจากที่เราได้อาหารคาวมาแล้ว เมนูต่อไปก็ขอเป็นการทำขนมไทยๆ อร่อยๆบ้างดีกว่านะคะ นั่นก็คือการทำทองม้วนจากไข่เป็ดนั่นเอง โดยการใช้ไข่ขาวเพิ่มเข้าไป เพื่อเป็นการลดปริมาณไข่แดงให้น้อยลง ทำให้มีระดับของคอเลสเตอรอลลดลงค่ะ มีวิธีการก็คือเตรียมไข่ขาวโดยตอกไข่แล้วก็แยกไข่ขาวออกจากไข่แดง ส่วนไข่นะคะก็รวมเตรียมโดยการตอกไข่ทั้งฟองโดยไม่ต้องแยกไข่ขาวออก ซึ่งในสูตรนี้เราจะใช้อัตราของไข่รวม ห้าสิบ กรัม ต่อไข่ขาว ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัม ด้วยตะแกรงร่อนนะคะ แล้วก็ บดน้ำตาลทรายครึ่งขีดด้วยเครื่องบดจนละเอียด จากนั้นก็ตีไข่เข้ากัน แล้วก็ผสมแป้งทีละน้อยนะคะ กับกะทิหนึ่งกล่อง ตีให้เข้ากันจนกะทิหมดค่ะ แล้วก็เติมน้ำตีให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายที่บดไว้ แล้วก็เกลือ แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เปิดเครื่องทำทองม้วนตั้งไฟไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แล้วนำผ้าขาวบางมามัดทำเป็นที่ทาเนยค่ะ แล้วก็ทาเนยลงบนแผ่นพิมพ์ทั้งสองด้านบนและล่างนะคะ พอเครื่องร้อนก็ตักหยอดส่วนผสมลงในพิมพ์ทองม้วน แล้วก็ปิดพิมพ์ให้ความร้อนประมาณหนึ่งนาที เอ่อ แล้วก็ดูจนขนมสุกนะคะ มีสีเหลือง แล้วก็จึงนำออกจากแผ่นพิมพ์นะคะ แล้วทองม้วนที่ได้ก็จะเป็นรูปทรงกระบอก ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ถุงพลาสติกปิดปากถุงให้สนิท นอกจากนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้มากขึ้น โดยอาจเพิ่มรสชาติของทองม้วน ที่เราจะทำการทดลองในห้องปฏิบัติการก็คือมีรสถั่วแดง ฟักทอง สับปะรด โดยใช้สูตรที่มีปริมาณของไข่รวมต่อไข่ขาวเท่ากันก็คือ ห้าสิบต่อห้าสิบ ค่ะ นำไปทดสอบคุณภาพทางประสาทสัมผัสแบบทดสอบนะคะ ความชอบผู้ทดสอบ ยี่สิบ คน ทำการทดลองสองครั้งก็จะพบว่าทองม้วนรสฟักทองได้รับคะแนนความชอบสูงที่สุด ส่วนรสถั่วแดง แล้วก็รสฟักทองก็ลดหลั่นตามลงมานะคะ สำหรับรสทองม้วนฟักทองนะคะ จะมี เนื้อสีเหลืองทองนะคะ มีงาดำกระจายอยู่ทั่วแผ่น ทองม้วนมีความสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียนทำให้ผู้บริโภคยอมรับมากที่สุดค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไข่ขาวมีปริมาณไขมันอยู่น้อยมากนะคะ ก็มีอยู่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดอุดตัน ในขณะที่ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูงถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการลดปริมาณไข่รวมในทองม้วนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นการลดปริมาณไข่แดงลงด้วยค่ะ ซึ่งทำให้มีระดับของคอเลสเตอรอลลดลง นอกจากนี้ในฟักทองก็ยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ก็ได้แก่เบต้าแคโรทีน ซึ่งจะถูกนำไปสังเคราะห์เป็นวิตามิน เอ สามารถเป็นส่วนป้องกันโรคมะเร็ง ทำให้ไขมันน้อยนะคะ มีปริมาณแคลอรี่ต่ำ มีธาตุเหล็ก วิตามินซี ตลอดไปจนไนอาซิน วิตามิน บี หนึ่ง แล้วก็วิตามิน บี สอง ค่ะ เพราะฉะนั้นทองม้วนสูตรไข่รวมนะคะ ไข่ขาว ห้าสิบต่อห้าสิบ รสฟักทองจึงมีปริมาณคอเลสเตอรอลลดลงครึ่งหนึ่งจากทองม้วนสูตรไข่รวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอาหารสารและอาหารต่างๆนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพิ่มขึ้น การบริโภคทองม้วนสูตรไข่รวมต่อไข่ขาว ห้าสิบต่อห้าสิบ นะคะ รสฟักทองจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภคที่ใส่ใจในสุขภาพค่ะ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังก็ได้ไปประมาณ สองถึงสาม เมนูแล้วนะคะ พอสำหรับมื้อเย็นมื้อนี้หรือยังคะ ถ้ายังไม่พอก็มาต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูง่ายๆ ที่เป็นวิธีการถนอมอาหาร แถมยังเก็บไว้รับประทานได้นานอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากไข่ขาวของไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ไข่ขาวจากไข่ไก่ โดยนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไข่ คุณฟังฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ใช่แล้วค่ะ ดิฉันกำลังพูดถึงไส้กรอกไข่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไข่ต้มหลอด สามารถนำไปเสิร์ฟในสลัดบาร์ตามร้านอาหาร แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกนะคะ ก็อย่างเช่นไข่พะโล้ ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมีการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอไรซ์เพื่อให้เก็บรักษาได้นานอยู่ในตู้เย็นค่ะ วิธีการก็คือนำไข่มาล้างเปลือกนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง จากนั้นก็ทำการแยกไข่ขาว แล้วก็ไข่แดงออกจากกัน กรองไข่ด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็นำส่วนที่กรองได้บรรจุในไส้คอลลาเจนนะคะ มัดให้มีขนาดยาวท่อนละประมาณสองเซนค่ะ แล้วนำไปให้ความร้อนในน้ำอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา ห้า นาที จากนั้นนำไปแช่เย็นเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิ แล้วก็นำไปต้มในน้ำเดือดอีก ห้า นาที แช่น้ำเย็น ทำการผึ่งให้แห้ง แล้วก็ตัดแยกไส้กรอกแต่ละลูกออกจากกัน นำไปบรรจุใส่ถุงโพลีโพรพิลีนนะคะ ถุงละ สิบ ลูก โดยน้ำหนักรวมของไส้กรอกไข่ขาวต่อหนึ่งถุงเท่ากับประมาณ หกสิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นก็นำไปปิดผนึกแบบสุญญากาศ โดยดึงอากาศออกเป็นเวลา สี่ นาที ตั้งระดับการให้ความร้อนเท่ากับ สองจุดแปด ส่วน วิธีการผลิตไส้กรอกไข่ขาวใน น้ำพะโล้นะคะ ทำได้โดยนำน้ำพะโล้ซึ่งประกอบด้วยซุปไก่ก้อนนะคะ หนึ่งก้อน ซีอิ๊วดำ สิบสอง กรัม ซีอิ๊วขาว ยี่สิบห้า กรัม น้ำปลา ยี่สิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัม ผงพะโล้ สิบสอง กรัมค่ะ แล้วก็น้ำ หนึ่ง ลิตร เติมส่วนผสมทั้งหมด แล้วก็ตั้งไฟจนเดือด คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี แล้วก็กรองน้ำพะโล้ด้วยผ้าขาวบางเพื่อกำจัดตะกอนออกนะคะ จากนั้นก็ต้มน้ำพะโล้ที่กรองไว้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมบรรจุ จากนั้นก็นำไส้กรอกไข่ขาวบรรจุลงในถุงหกลูก แล้วก็เติมน้ำพะโล้ร้อนจัดลงไปในถุงนะคะ เก้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ปิดผนึกถุง แล้วก็ทำการพาสเจอไรซ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ แล้วก็มาถึงเมนูปิดท้ายของรายการของเราในวันนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เสริมโปรตีนจากไข่ขาวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็นผลิตภัณฑ์ที่นิยมบริโภคมากในปัจจุบันนะคะ โดยเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวเจ้า ซึ่งจะมีราคาถูกปรุงง่าย สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวให้คุณค่าทางโภชนาการในด้านพลังงานแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่ค่ะดังนั้นการพัฒนาเพื่อปรับปรุงคุณค่าทางโภชนาการของเส้นก๋วยเตี๋ยว จึงทำได้โดยการเสริมโปรตีนจากแหล่งต่างๆ อย่างเช่น แป้งถั่วเหลืองชนิดไขมันเต็มแล้วก็พร่องไขมัน เนื้อสัตว์ สาหร่ายสไปรูเลน่านะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเติมผักอย่างเช่นฟักทอง คะน้า ใบเตย ลงในส่วนผสมน้ำแป้ง เพื่อให้เส้นก๋วยเตี๋ยวมีวิตามินเกลือแร่ แล้วก็มีเส้นใยอาหารเพิ่มขึ้นและด้วยเหตุผลดังกล่าวค่ะ ผู้วิจัยจึงมีแนวคิดในการนำไข่ขาวจากไข่เป็ด มาเติมแป้งข้าวเจ้า ที่ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เพื่อให้ได้เส้นที่มีสัดส่วนของโปรตีนที่สูงขึ้น ซึ่งลักษณะของเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ได้ก็จะมีความนุ่ม แล้วก็ยืดหยุ่น มีเส้นที่สีเหลืองน่ารับประทานนะคะ ดิฉันหวังว่ารายการงานวิจัยที่นำมาเสนอให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้อาจจะทำให้มื้อเย็นของคุณผู้ฟังได้เมนูใหม่ๆ ที่ได้จากรายการของเรานำเสนอไป มาจัดแจงอยู่ในสำรับอาหารของคุณผู้ฟังอยู่สักเมนูนะคะ ไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ หาง่ายราคาถูก ยังไงขอให้คุณผู้ฟังทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันให้อร่อยนะคะ ขอให้เจริญอาหารแล้วก็มีสุขภาพดีจากอาหารเมนูไข่กันทุกคนค่ะสัปดาห์หน้าดิฉันจะนำเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆอะไรมาฝากกับคุณผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังมีข้อแนะนำติชมรายการ ก็สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดปทฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดสี่ สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ